สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการโยงเส้นจับคู่ผักผลไม้กับเครื่องชั่งนะคะและเขียนเข็มชี้น้ำหนักของสิ่งต่างๆกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 177 ข้อ 3 โยงเส้นจับคู่ผักผลไม้กับเครื่องชั่ง มีภาพมาให้นะคะกำหนดให้สับปะรดเบาที่สุดและฟักทองหนักที่สุดมีภาพมาให้ก็คือฟักทองสับปะรด แตงโมนะคะ เครื่องชั่งอันแรกเข็มชี้ที่เลข 2 ก็คือ2 กิโลกรัม เครื่องชั่งที่ 2 เข็มชี้ที่เลข 3 ก็คือ3 กิโลกรัม เครื่องชั่งที่ 3 เข็มชี้เลข 1 ก็คือ1 กิโลกรัม มี 2 3 และก็ 1 เบาที่สุดก็คือกี่กิโลกรัมคะ2 3 หรือ 1 คะ ก็คือ 1 ใช่ไหมคะดังนั้นอะไรเบาที่สุดคะ สับปะรดเราก็จะโยงสับปะรดคู่กับ1 กิโลกรัมค่ะ โยงเส้นจับคู่สับปะรดกับ1 กิโลกรัม ต่อไปและฟักทองหนักที่สุดเหลือ2กับ3อะไรหนักกว่ากันคะ2หรือ3 3ดังนั้นเราก็ต้องโยงอะไรคะ ฟักทองคู่กับน้ำหนัก3 กิโลกรัม แล้วน้ำหนักที่เหลือ2 กิโลกรัมก็เป็นน้ำหนักของอะไรคะ แตงโมโยงเส้นแตงโมกับน้ำหนัก2 กิโลกรัม ข้อ 4 เขียนเข็มชี้น้ำหนักของสิ่งของต่างๆบนหน้าปัดแล้วเติมคำตอบ กำหนดให้เงาะหนัก 1 กิโลกรัม ส้มหนักกว่าเงาะ 4 กิโลกรัม แก้วมังกรเบากว่าส้ม 2 กิโลกรัม เงาะหนัก 1 กิโลกรัม เข็มก็ต้องชี้ที่เลข 1 นะคะ เขียนเข็ม ชี้ที่เลข 1 เลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดทาบเลยค่ะ ต่อไปส้มหนักกว่าเงาะ 4 กิโลกรัม เงาะหนัก 1 ส้มหนักกว่าเงาะอีก 4 นะคะ นำมาบวกกันค่ะ 4 ไว้ในใจ 1 กลางออกมานับรวมกัน 4 แล้ว 5 ก็จะได้ว่าส้มหนักกี่กิโลกรัมคะ 5 กิโลกรัม ทางด้านล่างเราเขียนก่อนนะคะว่าเงาะหนัก 1 กิโลกรัม เติมเลข 1 เลยค่ะ ต่อไปเราบวกเลขแล้วนะคะ ก็คือนำ1บวก4ได้ 5 ก็เป็นน้ำหนักของส้มค่ะ เขียนเข็มชี้ที่เลข 5 เลยค่ะ ก็จะได้ว่าส้มหนัก 5 กิโลกรัม ต่อไป แก้วมังกรเบากว่าส้ม 2 กิโลกรัม จาก 5 นับย้อนไป 2 นะคะ 1 2 ก็จะได้ว่าแก้วมังกรหนักเท่าไหร่คะ 3 กิโลกรัม เขียนเข็มชี้เลข 3 เลยค่ะ ก็จะได้ว่าแก้วมังกรหนัก 3 กิโลกรัม เงาะหนัก1กิโลกรัมส้มหนัก5กิโลกรัมแก้วมังกรหนัก3กิโลกรัมอะไรหนักที่สุดคะ ก็คือ5กิโลกรัมก็คือ ส้ม ก็ตอบว่าส้มหนักที่สุด ต่อไปอะไรเบาที่สุดคะ1 5 3เบาที่สุดก็คือ1กิโลกรัมก็คือเงาะนะคะก็จะตอบได้ว่าเงาะเบาที่สุด เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ